ต้องมา ก็ต้องการมายืนยันครับว่า นักสาธารณสุขสำคัญกับชุมชนจริงๆ ผมเรียนหนังสือที่ออสเตรเลียเคยไปเรียนหนังสือที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ประทับใจกับระบบ จะเรียกอะไรครับ มันคือ COMMED ใช่ไหมครับ Community Medical ใช่ไหมครับ
Community อืม
การที่เป็นอนามัยชุมชน อย่างจริงจังเนี่ยต่างหากที่โอบอุ้ม
อืม
ระบบสาธารณสุขทั้งหมดไว้
ค่ะ
และผมก็ประทับใจว่าระบบสาธารณสุขมูลฐานของเราเนี่ย คือมีคนทำงานเหล่านี้เป็นรากฐาน ที่ดูแลคน ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ครับ
ค่ะ
เราต้องสร้างสุขภาพไม่ใช่ซ่อมสุขภาพ
ใช่
มิฉะนั้นจะไม่มีทางหรอกครับ เราเห็นได้ชัดว่าหลายศูนย์การแพทย์เนี่ยมุ่งเน้นความเป็น excellence ด้านการแพทย์ จะไปดูคิวสิครับ ไม่ต้องดูเรื่องอื่นครับ ดูเฉพาะคิวที่ไปรอเนี่ย แค่นั้นคนก็เข้าถึงยาก แต่ใกล้บ้านใกล้ใจที่สาธารณสุขทำเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่มีความหมายกับคนในสังคม งั้นต้องขอขอบคุณที่คณะกรรมการและก็ทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันผลักดัน ให้นักสาธารณสุขนั้นเนี่ยกลายเป็นวิชาชีพ
ค่ะ
เขาเหมาะสมที่จะเป็นครับ
อืม
เขาคือคนทำงาน เขาคือคนที่จะช่วยให้มี การทำงานเชิงคุณภาพเพื่อสร้างสุขภาวะในชุมชนต่อไป พอเป็นคุณภาสกรเนี่ยเราเรียกกันหัวหน้าโอเล่นะครับผู้ช่วยโอเล่เนี่ย นี่ชัดเจน วันนี้ก็เป็น Golden Man ของเรานะครับ
อืม
อันนี้เนี่ย คนสำคัญคีย์สำคัญคนหนึ่งในการทำงานในอำเภอโพนสวรรค์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะเรียนครับว่า ทางคณะกรรมการมาถูกที่แล้วครับ แล้วก็มาประเมินถูกคนแล้วครับ นี่คือคนที่เราภูมิใจครับ ขอบคุณครับ